เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ 39,000 บาทเท่านั้นเองเจ้าของขายเองครับ 39,000 บาท เครื่องเกียร์ดีนะครับไปขับใช้งานต่อได้เลยแอร์เย็นฉ่ำรถใช้ได้ 2 ระบบนะครับน้ำมันและ NGV ครับใช้ได้ดีทั้ง 2 ระบบเลยไม่ต้องกลัวเปลืองครับประหยัดมากๆเดินทางไกลได้สบายไม่มีปัญหา เครื่องเสียงดีนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ช่วงล่างมีดังนิดหน่อยครับดังอีทอาร์ตนิดหน่อยครับ ก็ไปเก็บงานกันนิดหน่อยนะครับหลักพัน ภายในยังสวยกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะหนังสภาพดีเกียร์ออโต้เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับบอดี้เดิมๆรอยพับหน้าหลังอยู่ครบ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับอาจจะมีขี้ฝุ่นจับกันบ้าง คันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ